ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
กรรมสนองค่ะภาพหลุดทหารเขมรหูไหม้ค่ะหลังลูกจรวด RPG-7 ขัดข้องขณะโจมตีทหารไทยที่ช่องบกค่ะ เขมรกรรมสนองไม่หยุดค่ะเปิดภาพหลุดทหารเขมรหูไหม้หลังลูกจรวด RPG-7 ขัดข้องขณะโจมตีทหารไทยที่ช่องบกค่ะ จากที่ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 ค่ะได้สรุปสถานการณ์การสู้รบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชานะคะหลังวันที่ 29 กรกฎาคม 2568 ค่ะปรากฏการคุกคามของกำลังประเทศกัมพูชาใน 7 เหตุการณ์นะคะด้วยแก่พื้นที่ช่องบกค่ะเกิดการปะทะด้วยปืนเล็กที่เนินโนเนมทางทิศตะวันตกของช่องบกค่ะพื้นที่ช่องอานม้านะเวลาตี 5เกิดการปะทะด้วยอาวุธยิงสนับสนุนสิ้นสุดในเวลา 9 นาฬิกาค่ะซึ่งทั้งสองฝ่ายก็จัดชุดประสานงานบริเวณทิศใต้ของช่องอานม้าค่ะส่วนพื้นที่ซัมแต่ค่ะเกิดการปะทะฝ่ายเราสามารถควบคุมพื้นที่เอาไว้ได้พื้นที่ช่องตาเท่าค่ะตรวจพบการนำยานพาหนะพร้อมกำลังพลเคลื่อนย้ายเข้ามาในพื้นที่ปัจจุบันค่ะกำลังดังกล่าววางกำลังอยู่บริเวณปากช่องตาเท่าค่ะส่วนพื้นที่ภูมะเขือค่ะฝ่ายกัมพูชายังคงลาดตระเวนโดยรอบภูมะเขือและใช้อาวุธวิถีโค้งโจมตีต่อฝ่ายเราในช่วงเวลาตี 1นะในช่วงนั้นเนี่ยนะคะส่วนพื้นที่ปราสาทตาควายและก็ปราสาทตาเมืองทมค่ะทั้งสองฝ่ายก็ยังคงวางกำลังควบคุมพื้นที่ค่ะซึ่งเหตุการณ์ที่เราไล่เลียงมาค่ะเป็นวันที่ 29 กรกฎาคมคือหลังจากที่มีการสู้รบไปแล้วนั่นเองนะคะโดยเมื่อวานนี้ค่ะวันที่ 25 สิงหาคม 2568 ค่ะทางเพจ Army Military Force ค่ะได้โพสต์ภาพทหารเขมรหูไหม้ค่ะหลังจากยิง RPG นะโดยบอกว่าทหารเขมรเสียหูข้างหนึ่งค่ะหลังลูกจรวด RPG-7 เกิดขัดข้องระหว่างยิงโจมตีทหารไทยที่ช่องบกในช่วงการปะทะกันนั่นเองค่ะทั้งนี้นะทหารกัมพูชาเนี่ยก็จะมักจะใช้ RPG-7 ค่ะอย่างกว้างขวางนะเนื่องจากราคาถูกพกพาสะดวกผลิตในจีนซึ่งจีนและเวียดนามเนี่ยเขาส่งต่อมาให้นะซึ่งทหารเขมรเนี่ยก็ใช้โจมตีทหารไทยบริเวณเขาพระวิหารช่องบกตามเมืองทมนะโดยยิงใส่ที่มั่นบังเกอร์หรือว่ายิงก่อกวนมากกว่าทำลายรถถังนั่นเองค่ะซึ่งก็เคยมีรายงานว่า RPG-7 นะบางนัดเนี่ยขัดข้องจนเกิดระเบิดย้อนกลับใส่พลยิงเขมรเองค่ะซึ่งก็มีบาดเจ็บนะจุดเด่นก็คือโจมตีได้ระยะประชิดแต่เสียเปรียบไทยค่ะที่มีเกราะป้องกันนะมีปืนใหญ่และก็โดรนลาดตระเวนนั่นเองค่ะซึ่ง RPG-7 ค่ะก็เป็นอาวุธประจำกายยอดนิยมของกองทัพเขมรนะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยใช้ในเชิงก่อกวนหรือว่าซุ่มยิงมากกว่าค่ะเพราะการเจาะรถถังหลักของไทยนะไม่ว่าจะเป็น VT4 แล้วเนี่ยไม่ค่อยจะได้ผลนะเพราะถ้ามีเกราะเสริมเนี่ยนะคะซึ่งจุดอ่อนก็คือแม่นยำน้อยเสี่ยงขัดข้องจึงมักจะสร้างความเสียหายให้ฝ่ายเขมรมากกว่าไทยในหลายเหตุการณ์นั่นเองค่ะอย่างไรก็ตามค่ะเหตุการณ์ที่เขมรนะใช้อาวุธที่จะทำร้ายทหารไทยเนี่ยซึ่งก็เกิดขึ้นหลายครั้งนะซ้ำแล้วซ้ำเล่าโดยเฉพาะการใช้อาวุธต้องห้ามอย่าง PMN2 ค่ะที่ ลอบทำร้ายทหารไทยนะโดยเมื่อวันที่ 20 สิงหาคม 2568 เนี่ยเวลาประมาณ 20:50 น.ก็ได้มีเสียงระเบิดเกิดขึ้น1ครั้งที่ฐานทหารเขมรณปราสาทตาควายซึ่งตอนแรกเนี่ยก็มีข่าวหลุดสะพัดออกมาบอกว่ากองกำลังฝ่ายกัมพูชาเนี่ยได้ทำการยิงปืนใหญ่ใส่ฐานบริเวณปราสาทตาควายค่ะแต่ต่อมากองทัพภาคที่2ก็รายงานนะบอกว่าตามที่ปรากฏข่าวสารในสื่อออนไลน์ว่ากองกำลังฝ่ายกัมพูชาได้ทำการยิงปืนใหญ่ใส่ฐานบริเวณปราสาทตาควายนั้นกองทัพภาคที่2ก็ได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงร่วมกับหน่วยในพื้นที่แล้วนะก็ยืนยันว่าข่าวดังกล่าวเนี่ยไม่เป็นความจริงค่ะโดยเสียงระเบิดที่ประชาชนได้ยินนั้นเนี่ยก็สันนิษฐานว่าเกิดจากกรณีทหารกัมพูชาเหยียบกับระเบิดนะซึ่งเป็นกับระเบิดที่ฝ่ายกัมพูชาได้ลักลอบวางไว้เองบริเวณด้านหลังปราสาทตาควายนั่นเองค่ะทางนี้ค่ะกองทัพที่2ก็ได้สั่งการให้หน่วยในพื้นที่นะเพิ่มความเข้มข้นในการเฝ้าระวังแล้วก็ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดค่ะพร้อมทั้งขอให้พี่น้องประชาชนอย่าตื่นตระหนกต่อกระแสข่าวลือที่เผยแพร่ในสื่อออนไลน์นะแล้วก็ขอให้ติดตามข้อมูลข่าวสารจากช่องทางอย่างเป็นทางการของกองทัพภาคที่2เพื่อป้องกันการสับสนและความเข้าใจผิดนั่นเองค่ะแต่ต่อมานะก็มีรายงานว่า Facebook ของทนายเกิดผลแก้วเกิดค่ะเขาก็ได้โพสต์ Facebook นะเขาบอกว่าทหารเขมรที่เหยียบทุ่นระเบิดของตัวเองขาขาดที่ปราสาทตาควายตุยแล้วนะครับเพราะว่าไม่มีหมอรักษานั่นเองนะซึ่งถ้าหากเป็นเหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นเรื่องจริงขึ้นมาจริงๆเนี่ยก็เรียกว่าเวรกรรมเนี่ยสนองเขมรเนี่ยอย่างเห็นผลทันตากันเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมนะนี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่มีการไล่เลียงมานะคะ
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง 220 บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน 2568 รับส่วนลด 20%เหลือเพียง 198 บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ Line ID @chapsi.store หรือโทร 0942369493
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ